รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส ขอต้อนรับเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับและรหัสต่อไปนี้คุณเอ๋ยจะสามารถปิดเกมเพื่อเก็บแชมป์สมัยที่36ได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วไปชมการถอดรหัสภาพนี้กันเลยครับ
2 พยางค์2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ เอ๋ยครับ
ขายฝัน
ขายฝัน ปิดจ็อบครับ ภาพแรกคือไก่ที่กำลังอ้าปากเชิดคอขึ้นอย่างนี้คือเขากำลังขันนะฮะก็คือขันและภาพที่สองที่เห็นอยู่มีไม้มากั้นแล้วก็มีแผงมากั้นแบบนี้เขาจะเรียกว่าฝายนะครับ ขันฝายหวนกลับขายฝัน ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่36พร้อมกับเงินรางวัลสะสมอีก 18,000 บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณฟ้าครับวันนี้กลับไปก่อนพร้อมกับเงินสตีล 2,000 บาทครับขอบคุณครับ
คุณฟ้าขอบคุณค่ะ
ไปอีกหนึ่ง เหลือ4เหลืออีกแค่4แมตช์เท่านั้นครับเชียร์ครับ
ค่ะ เข้มข้นมากแน่นอนเป็นอีกครั้งที่เราจะต้องมาเคาน์ดาวน์กับผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ กับการเข้าสู่เงินล้านอีกแล้ว4คนที่เหลือเชียร์บอกได้แค่นี้เลยนะพี่คิดและแชมป์ของเรานะคะ เขาจะเป็น4เสาเอกที่ค้ำจุนหมู่บ้านสตีลของเราและเตรียมพบกับ4เสาหลักแห่งหมู่บ้านสตีลของดิฉันได้เลยนะคะด้วยการแรนดอม
เบอร์ 11 ค่รับผม
นี ถูกใจแชมป์เลยยกมาอย่างนี้เลยพระเอกของฉันเองซันนี่ ตอนนี้จะเปลี่ยนชื่อไปเป็นซันนั่นแล้ว เป็นไงคะคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณเฝ้ายินดีกับแชมป์เรามาเกือบจะ40สมัยแล้วนะ คุณนั่งมาตลอดเลยนะ
ครับครับ
เป็นตัวยืนบ้างแล้วนะ
ครับ
พร้อมไหมคะคุณซัน
พร้อมครับ
พร้อมนะขอกำลังใจให้กับซันนี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ในที่สุดก็ต้องลงมา
ครับ
อยู่กับเรามาพักใหญ่ๆเลยทีเดียวคุณซัน
ครับ <laughs> ก็มีขายของ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ขายของออนไลน์ด้วย
ออนไลน์อยู่
ครับ
นะครับผม steal มาแล้ว 2,000 ช่วงหลังๆเห็นนิ่งไป
ครับ
กดบ้างหรือเปล่า
โอ้กดบ่อยนะแต่มันก็ไม่ถึง
กดบ่อย ไม่ถึงแต่ตอนนี้ต้องลงมาแล้ว
ครับครับ
คิดว่ายังไงครับดูแชมป์ของเรามานาน หนึ่งสมัยก็อยู่กับเขามาแล้วคิดว่าเราสามารถสกัดเธอได้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ครับต้องแล้วแต่ภาพเลย
ต้องแล้วแต่รหัสเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
แต่เขาก็ถอดรหัสจริงๆได้เยอะอยู่นะคะแต่บางทีกดไวอยู่ค่ะแต่หลังๆเริ่มมีบางคนก็กดไวขึ้นเช่นคุณเล้ง
กดไวไหมคะ กด
ผู้มีความแค้นส่วนตัวกับแชมป์เราอยู่พอสมควรนะคะ
ยังไม่ได้มีโอกาสตอบไปหนึ่งข้อสำหรับพี่เล้งของเรา
ใช่ น้อยอยู่
พร้อมไหมครับคุณซัน
พร้อมครับ
พร้อมมาครับ Davinci ใส่ให้คนละ 10,000 ครับและสู้กันมาคนละ 2,000 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
โอ้โหเบอร์11ค่ะ ทีมสตีลที่เพิ่งมานั่งเลย
คุณซันครับ
อาณาจักรครับ
ถูกต้องครับผม กดเร็วเหมือนกันทีมสตีล
กดเร็วเหมือนกันและเป็นที่ที่เขาเพิ่งลุกไปเลยนี่ไม่ธรรมดานะคุณบอมนะค่ะ
ใช่ ภาพแรกเป็นภาพของการกระอักเลือดนะฮะในหนังวิทยายุทธ์นะฮะแต่ภาพที่สองบอกว่าไม่เอากระ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเหลือแต่อัก ส่วนภาพสุดท้ายก็คือนาจา นะฮะอักนาจาอาณาจักร 12,000 ต่อ 8,000 ครับ พุ่งไปพร้อมกับแชมป์ของเราและถึงก่อน
ใช่
เอาละ ช่วง 5-6 สมัยสุดท้ายนี่
ค่ะ
ดูท่าทางน้องเอ๋ยจะเจอศึกหนัก
<laughs>
เจอศึกหนักจริงๆ 8,000 ค่ะน้องเอ๋ยสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ก่อนค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลางดูเชิงก่อนนะฮะ Davinci ขอ 4 พยางค์ 4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ พอแห้งเป็นผงเลยครับ เฮ้ยครับ
น้ำอดน้ำทน
ถูกต้องครับผม ภาพแรกนะครับผมน้ำรพีพัฒน์บอกว่าคอแห้งเป็นผงเลยครับคือ น้ำเนี่ยเขาอดน้ำไง ก็เลยคอแห้งน้ำอดน้ำภาพที่สองครับผมทอทหารและนอนหนูทนแค่นั้นเลยน้ำอดน้ำทนกลับมาเสมอกันที่ 10,000 ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
แลกกันก่อนคนละหมัดนะครับเซิร์ฟคราวนี้เรามาดูซิว่าการสู้จะมีอะไรที่แตกต่างหรือเปล่าซันครับ
2,000
2,000 มาครับเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
คุณเล้งเบอร์8มาอีกแล้ว
เอ้ยครับ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก ถูกต้องครับผม ผมกำลังยิ้มอยู่กับทางพี่เล้ง
แล้วก็ไม่ได้ตอบอีกแล้ว
ไม่ได้ตอบอีกแล้ว
มาอีกแล้วไม่ได้ตอบอีกแล้วค่ะ
นะฮะภาพแรกเป็นภาพของคอกนะฮะ
ค่ะ
คอกไหม้นะฮะไฟไหม้อยู่คอกไหม้อิฐ ผลกลับคิดไม่ออก แต่น้องเอ๋ยและพี่เล้งคิดออกครับ
ค่ะ
12,000 ต่อ 8,000 ครับ ต่างกันตรงที่ว่าคนหนึ่งได้เงินคนหนึ่งไม่ได้เท่านั้นเอง
อืม <laughs>
สู้ๆพี่กดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ต้องไปถึงอย่างแน่นอนทุกคนนะครับสำหรับหมู่บ้านทีมสตีลของเรา
ค่ะ ใช่
12,000 ต่อ 8,000 ครับ สันครับ
2,000ฮะ
2,000 นะครับมารวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ4 พยางค์4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ4 พยางค์4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์4ค่ะ
เอ๋ยครับ
กล้องส่องทางไกล
ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของกล้องนะครับและภาพที่2ภาพที่3คือเอกกับเอกก็คือ2เอก
ค่ะ
ก็คือ2ใส่ไม้เอกนะฮะเป็นส่อง นะครับและภาพสุดท้าย ลูกศรชี้ไปที่เส้นทาง ที่อยู่ไกล นะครับ กล้องส่องทางไกล 14,000 ต่อ 6,000 ครับ สู้ๆครับคุณซันครับตอนนี้แชมป์ของเราครับขึ้นนำ 14,000 ในขณะที่คู่ต่อสู้
ค่ะ
6,000 เท่ากับว่านำไปกว่าครึ่งทาง อยู่ที่คุณซันเท่านั้นเลย นะฮะว่าจะสามารถ สกัดไว้ได้หรือเปล่า 6,000 ยังไปต่อได้อีกสวยๆ สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 นะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ปริมาณเหมือนกัน ของปลอม ปริมาณเหมือนกัน ของปลอม ปริมาณเหมือนกัน ของปลอม
คุณเล้งกดอีกแล้วนะครับ
ปริมาณเหมือนกัน ของปลอม ปริมาณเหมือนกัน ของปลอม
โอ้ย
ถึงขั้นพนมมือเลยทีเดียว
ตายแล้วดิฉันก็อยากจะไหว้เหมือนกันค่ะคุณเล็กได้ตอบแล้วตอบเลยค่ะ2พยางค์
เท่าเทียมครับ
เท่าเทียม ในที่สุดครับรับไป 2,000 ครับ
อยากจะรีดมือให้เลยเพราะกดเป็น10แล้วเพิ่งจะได้ตอบจริงๆนะคะ
อ่าฮะ
อ่ะฉะนั้นแล้วให้เติมพลังด้วยดีน่ากาบ้าด้วยนะคะนมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันเพิ่มให้คุณเล็งเยอะๆเลยค่ะ
เท่าเทียมครับ ปริมาณเหมือนกันก็คือเท่านะครับของปลอมก็คือเทียมเท่าเทียม แต่ตอนนี้ไม่เท่า ห่างกันเยอะเลย แชมป์มีอยู่ 12,000 ครับคุณซันมีอยู่ 4,000 ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันครับสู้กันอย่างอัตโนมัติคนละ 2,000 ตรงกลาง ซึ่งแน่นอนครับจะทำให้คุณซันเหลือ 2,000 นอกจากจะทำให้ขึ้นมาเป็น 6,000 โดยการดึง 4,000 ตรงกลางนี้กลับมาให้ได้และจะกลายเป็น 6,000 ต่อ 10,000 สวยงาม Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ เอ๋ยครับ
เคมีค่ะ
เคมี ถูกต้องครับ ยาดองก็ไวเหมือนกัน
วายอยู
นะคุณยาดองก็ไวมากๆแต่ก็เสร็จน้องเอ๋ยอีกแล้วภาพแรกครับกุญแจคีย์ภาษาอังกฤษนะฮะภาพสุดท้ายรถเมย์ก็เม
่ ค่ะ ค่ะ
คีเมผวนกลับเคมี 14,000 ต่อ 2,000 ครับ สิทธิ์อยู่ที่คุณซัน แบ่งไหมครับ
ไม่แบ่งครับหมดหน้าตักเนี่ย
นี่
หมดหน้าตักนะฮะมา
สู้ๆคุณซัน พวกเราเสียงเชียร์หน่อยจ้ะเสียงเชียร์ เต็มที่ค่ะซันค่ะ
เสียงโห่เลยครับเสียงโห่
อันนี้เชียร์ค่ะไม่ได้โห่ค่ะเชียร์คุณอยู่นะ
4,000 นี่ถอดใจหรือยังครับ
เอาไม่เอาไม่
ไม่ถอดนะ
กาวคืน
สู้นะ
ครับ
มา 4,000 นี้ถ้าเกิดคุณซันดึงกลับมาได้ไปต่อแน่ๆนะครับ
ค่ะ
ไม่1ข้อก็2ข้ออยู่ที่เอ๋ยแต่ถ้าเอ๋ยดึงไปได้ ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่37ด้วยเงินสะสมอีก 16,000 บาท
สูงอีกแล้ว
4,000 ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของผู้ท้าชิงหรือคุณซัน ดาวินชีขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์10ค่ะไวทีเดียว
เบอร์10 กดแล้วนะครับ ที่ เฮ้ยครับ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ปิดจ็อบครับ ภาพแรกนะครับผมน้องเขากำลังยิ้มอยู่นะฮะภาพที่สองพี่น้อยวงพลู
ค่ะ
นะครับพี่น้อย ก็ยิ้มเหมือนกันก็ยิ้มน้อยยิ้ม และภาพสุดท้ายก็คือคุณใหญ่ นั่นเอง ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่37พร้อมกับเงินรางวัลสะสมอีก 16,000 บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณซันครับวันนี้กลับไปก่อนพร้อมกับเงินสตีล 2,000 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปอีกหนึ่งสมัยแล้วเชียร์
ตอนนี้ดิฉันจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่ออกแล้วค่ะเนี่ย ไปอีกหนึ่งใช่ไหมสี่เสาหลักยังมีอีกค่ะพี่คือตอนนี้อาจจะดูว่าแชมป์เรามาแรงแต่ตรงนี้ก็มาแรงไม่แพ้กันนะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสได้ต่อ โอกาสนั้นมาถึงแล้วแต่จะเป็นของใครแรนดอมค่ะ
คุณแว่นครับผม
นี่ คุณแว่น ดูปลื้มปิติที่จะได้ลงไปใช่ไหมคะคุณแว่นคะ
ไม่อยากลงเลยอะ
<laughs> ทำไมไม่อยากลงอ่ะ
ก็
เออจริงๆไม่ได้กลัวแพ้นะครับแต่ว่ากลัวว่าจะไม่ได้มานั่งเล่นเกมในรายการนะครับ
ค่ะ อ๋อคืออยากอยู่กับรายการเราไปนานๆง่ายนิดเดียวชนะคนนู้นค่ะคุณแว่น
ใช่ครับ <laughs>
นะคะทำไม่ได้นะคุณแว่นนะ
จะพยายาม
พยายามนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแว่นด้วยค่ะ
เชิญคุณแว่นครับ สวัสดีครับคุณแว่นครับ
ครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นครูครับ
ครูสอนวิชาอะไรครับ
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทย
ครับ
สอนในชั้นระดับ
ม.1ครับมัธยมศึกษา
ม
ครับผม
.1 นะครับ อยู่กับเรามาสักพัก
ใช่ค่ะ
แน่นอนล่ะเขาไม่อยากลงมาเพราะเขานั่งอยู่ตรงนั้นเขาสตีลไปแล้วถึง 7,000 บาท
โอ้โห
ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว
ถือว่าไม่ใช่น้อยสำหรับการที่มีคุณเอ๋ยเป็นแชมป์เพราะว่าโอกาสจะได้ตอบนั้นน้อยมาก
ถูก พี่แว่นครับ กดดันไหมครับ
ก็กดดันครับ
กดดัน แต่ ผมเชื่อว่าแมตช์นี้ สนุกแน่นอน
แน่ๆเลยค่ะ
มาดูกัน Davinci ใส่ให้คนละหมื่นครับและสู้กันมา คนละ 2,000 ตรงกลาง รหัสแรกครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เป็นเหน็บร่างกายกระตุก เป็นเหน็บร่างกายกระตุก เป็นเหน็บร่างกายกระตุก
เปิดครับ
ชาชักค่ะ
ชาชักถูกต้องครับ เป็นเหน็บก็คือชาร่างกายกระตุกก็คือชัก ชาชักแชมป์ขึ้นนำก่อนครับ 12,000 ต่อ 8,000 ครับ คุณเอกนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่ง
เบอร์3
เบอร์ 3กดบ่อยมากคุณเอกกับพี่เล้งล่ะตอนนี้
กดบ่อย ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ยาดองก็มา
ยาดองอีกคนหนึ่ง
นะคะ
นะครับ
เบอร์4ก็มาเหมือนกัน
12,000 ครับอยู่ที่แชมป์ 8,000 อยู่ที่คุณแว่นครับสิทธิ์เป็นของคุณแว่นสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ครับ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 4 พยางค์ 4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
แมตช์นี้คุณแว่นจะสู้กับแชมป์เอ๋ยได้สนุกแค่ไหนเอาไว้กลับมาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับ